เซียนดาวเขย่าผึ้งเหมือนเดิมครับ นี่ เซียนใหญ่ดูรังครับ รัง ครับ ดูครับ ดูครับ กางเกงช้างนะครับ นี่ ไม่ธรรมดา เกงช้างครับ ตัวเก่งครับ ตัวเก่งครับ หมุนแล้ว หมุนแล้วนะครับ ตัดแล้ว อืด กิ่งใหญ่ครับ จะกี่ตัดขาดมีขาด หนูครับ หนู หนู อืบ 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 โยก โยก ขาดแล้วครับ ขาดแล้ว ขาดแล้ว นี่ครับ กางเกงช้างครับ
ขี้เดียดเอง กางเกงช้าง
ใครสนใจก็หาซื้อเอาตามท้องตลาดเลยนะครับ <laughs> ล้น ล้น ล้นไป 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 เออ ผึ้งไม่ได้เมานะครับ คนเมาก่อนแล้วตอนนี้
แล้วก็รู้อะไรกี่เมา
ล้นเกินว่ะ ออกมาแล้ว นี่
รังนี้งามว่ะ
ครับ โอ้ รังนี้งามครับ งาม งาม ตัด ตัด
ต่อไปนู่น ต้องใช้กำลัง
นี่ครับ ช่วยกัน ช่วยกัน ครับ นี่ครับ อีด กิ่งมันใหญ่ครับ อือ นี่ ทะแนม เซียนดาวเขย่าผึ้งเหมือนเดิม ครับ
เกม
เคลียร์แม่มันออก เคลียร์แม่มันออก รังนี้กำลังดีเลยครับ เอาแล้ว บินแล้ว ฟังนี้ออกแล้วครับ
อย่างงาม
โชว์หน่อย โชว์หน่อย แสดง นี่ รังนี้จัดไป
100 บาท
100 บาท ก็ได้อยู่นะ